แกหมายความว่าไงวะ โอ้โห เหมือนจะไม่สนใจผมเลย เอ้ยอยู่นี่เว้ย โอ้โห โอ้โหหลบก่อนดิ เฮ้ยฝนกดฮัลโหลอ้าวเฮ้ย โอ้โห โอ้โหเอาละครับทุกคนครับก็ยินดีต้อนรับกลับมาสู่เกม ที่เรารักนะครับ Resident Evil Village นะครับหรือว่า Resident Evil 8 โอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับไปกันเลยดีกว่า ต่อจาก part ที่แล้วนะครับที่เราได้ออกมาจากบ้านตุ๊กตานะครับ dollmaker นะครับ ก็ เดี๋ยว ในตอนนี้เนี่ยเราก็จะ มาดูกันนะครับ ว่า เราจะไปต่อ ตรงไหนกันดีครับ รอบที่แล้วเนี่ยผมได้ทำการ เปลี่ยนปืนใหม่ยกชุดเลยนะครับก็เปลี่ยนทั้งปืนพกแล้วก็ลูกซองนะครับ เราได้กุญแจนี้มาด้วยนะครับ กุญแจโฟวิง โอ้ นี่นะครับโซนใหม่ที่วันนี้เราจะมาทำการสำรวจกัน แต่ว่าก่อนอื่นผมขอดูก่อนเลย ผมมี lockpick อยู่หนึ่งอันนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นเรา ขออนุญาตไปส่องดูนะครับว่าตรงนี้เนี่ยมันมีอะไร ให้เรากันบ้างนะครับ แล้วก็จาก part ที่แล้วเนี่ยคือ เราได้อันนี้มาด้วยนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยเอ้ยนั่นโอ้ย นิ่งเดียวนะใจเย็นๆโอเค เนี่ยครับ ขอโทษด้วย นะครับคนดูมันจำเป็นครับ rare ingredient เหมือนจะเอาไปทำอาหารนะครับ โอเคครับผมยิงแล้วเอาไปกินนะไม่ได้ยิงเล่นนะโอเค มือวิเศษนะมือวิเศษ โอเคอุ้ยกระสุนลูกซองสวย ส่วนใหญ่ก็เคลียร์แล้วนะครับคือเหลือแค่ทางนี้ เดยุ ขอดูก่อนนะครับ ทำอะไรกินได้บ้างโพหมด นี่ไง ก็ จะต้องหาไก่หาหมู เฮ้ย
Naturally.
มิสมาดาลีน่าขายเลย
Aha!
เฮ้ย 40,000 ซื้อของแต่งลูกซองดีกว่า ไป นี่ด้วยเมา
This simple
โอเค เรียบร้อยนะครับโอเคพร้อมละ เฮ้ยโอ้โห เอ้ยเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น โอ้ย โอ้โห โอ้โห เดี๋ยว โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยขาขาดแล้วมั้งขาขาดแล้วมั้ง โห เดินมาก็เอาเลยเหรอเพิ่งมาอีกนะ ตัวอะไรวะเนี่ย ขอคืนนะขอคืนนะเอาไปไหนแล้วเรา ไปไหนแล้วเรา เฮ้ยมันชาร์จมันชาร์จไปนะครับ ผมมีไอเดีย เอามาดิ มาดิครับมาดิครับ มาดิเอาไปไหนแล้วล่ะ The wounds are severe I won't last much longer แผลมันหนักมากผมไม่สามารถอยู่ได้นานกว่านี้แล้วแน่นอน ผมได้ยินมันกำลังทำอะไรอยู่สักอย่างข้างนอก มันแทบจะไม่เป็นอะไรเลย ตอนนี้มันโดนยิงเหมือนกับมันแค่ เล่นกับฉันเป็นของเล่น นั่นมันไม่ใช่หมาป่า แต่ถึงอย่างนั้นมันก็คงจะไม่ ตายอย่างหมา ถ้าผมสามารถกลับไปยัง กังหันน้ำเก่าได้ฉันก็จะหยุดมันได้ ฉันก็สามารถจะปกป้องคุณได้ อีกแค่นิดเดียวเอง บาย ผมหนาวชะมัด ขาของผมใช้การไม่ได้แล้ว ผมขอโทษด้วยลุยซา ได้โปรดยกโทษให้ผม เหมือนจะมีอะไรที่ กังหันน้ำนะครับ เฮ้ยมาแล้ว เขาบอกว่ายิงแล้วยิงกับปืนแล้วมันไม่เป็นอะไรนะ แน่ใจหรือเปล่า ถ้ายิงกับปืนแล้วไม่เป็นไรงั้นต้องลองนี่แล้วกันเอาไปเลยเอาไปเลยครับเอาไปเลย โอ้ยมันพลิ้วนะมันพลิ้วมันพลิ้ว เฮ้ย อย่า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 เพื่อน ไหน มานี่ดิมานี่มาทางหน้าบ้านดิ มาแบบเมื่อกี้นี่ไงมาดิ ไปดิ หนีหนีปีนปีนครับปีนปีน ปีนก่อนปีนก่อนมันอยู่ไหน เฮ้ย อยู่ไหนวะ อยู่ข้างล่าง ใช่ไหม โอเค ผมว่าผมต้องหนีก่อน มันเข้ามาได้ป่าวะโอ้ยเสียหลังนะเสียหลังโอเคเข้าไปดิโอ้โห ติดนะครับติดลมติดลมติดหลุมติดอะไรสักอย่างโอ้โห เสียเลือดฟรี ยิงมันตายไหมเนี่ย โอเค โอเคอยู่นั่นนะอยู่นั่น เดี๋ยวเราแอบก่อน โอ้ย ไอพวกไลแคนนี่ เฮ้ยมันจุกมันจุกโอ้โหบล็อกไม่ทันว่ะอีกแล้ว โอ้โห เปลืองมากเลยอะเปลืองมากเลยจริง เปลืองมากเลยนะเปลืองมากเลยนะ เปลืองมากเลยนะครับ เปลืองนะครับแบบนี้เปลือง โอเคผมโอทาวโรดไปตรงนี้เลยนะครับ โอเคขออนุญาตสับนะครับ เตรียมลูกซองไว้แล้ว เผื่ออะไรโผล่ตรงหน้านะครับแล้วก็มันก็ไม่มี ที่ ไม่มีที่ ไม่มีที่หลบ ไม่มีที่หลบไม่มีฮิวแล้ว ครับก่อน อุ๊ยผมเล่นหลังอันนี้แหละเล่นหลังอันนี้แหละ อุ๊ยสตันหน่อยดิเพื่อนเออ โอ้ตายแล้วเอ้า รู้งี้ยิงแต่แรก เฮ้ยอะไรอะ มันถูกปกคลุมไปด้วยสลาม แต่ดูน่าจะทำลายได้ แน่ใจหรือขอลอง เอ้ย ทำลายได้จริงด้วย โอเคมีทางไปต่อนะครับเดี๋ยว ขอเลยขอเลย เอานี่ อุ้ย โอ้โห M79 โอ้โหข้างหน้านี่ผมว่าต้องเจอศึกหนักแน่เลย ครับของฮิวกัน โอเคโอ้นี่ไงวินอันนี้ windmill มันจะเป็น watermill ด้วยไหม วินนี้ทำอะไรได้นะ ขออนุญาตเลยประหยัดกระสุน อันนี้เปิดไม่ได้แน่นอนโอเคโอ้หมูคุรุบุตะ โอเคมีหมูกินแล้วนะครับ คุรุบุตะ ปั้งเข้าไป ปั้งเข้าไป นี่ไงครับมันใช้อย่างเดียวกันเลยแปลว่าเราน่าจะได้จากที่นี่แหละเอ้ยนี่อะไรโอ้โห ของโปรด ของโปรดโว น่าจะแพง นะ นี่แหละชั้นใต้ดิน ลูกซองเลย ระยะกระชั้นชิดมันจะได้เปี้ยงอ่ะเปี้ยงปล้างอ่ะ นะครับเฮ้ย ลิฟต์ ใครไออ่ะอ๋อไม่ใช่ ร้อนร้อน โอเคเฮ้ย เหมือนเราจะขึ้นชั้นบนได้หรือเปล่า ขออนุญาตนะครับ ไปเลย เอ้า อ๋อนึกว่าขึ้นข้างบน ลงเหรอ มี save checkpoint อีกแล้ว น่าจะมีเดือดนะครับตรงนี้ ขวาได้ซ้ายดีไปซ้ายดิ ล็อกด้วย ซ้ายล็อก ขวาลิฟต์ เอามาซ้ายนี่ อันนี้ซ้ายรางนะครับซ้ายรางมาเป็นรางเลย โอ๊ย อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย อันนี้ ปุ๊บ เอาแทรกตัวได้ ปุ๊บ เอ้ยลูกผมอยู่นี่เอง ขออนุญาตเลยแล้วกันโอ้ย มันง่ายเกินไปไหมเนี่ยแบบเนี้ย เอา เอา โอ้แตกเลย แม่มิรันดา ถ้านี่มันเพื่อแม่ ผมสามารถทำได้ทุกอย่าง
I'll just be taking this.
เอาฉันขอนี่แล้วกันนะโอ้โลโกนโลโกน เธอทำอะไรกับลูกของแม่น่ะ
She's not hers.
เธอไม่ใช่ของรอนสักหน่อย อู้
What do you mean,
แกมีอะไรจะพูดหรือเปล่า
child?
แกหมายความว่าไง Mother special child ลูกคน โปรด
Don't screw with me!
Mother ผมไปไม่ทันละ เดี๋ยวเราก็ลอง ถ้าคุณเอาไปคนอื่นจะหัวเราะผม
What do I care?
แต่ถ้า คนจะแชร์ใครจะไม่สนแล้วใครจะไปสน ฉันขอรออีกนิดเดียวขอรอ
What's so funny?
เอา ตลกอะไรวะ แกนี่มันโง่ใช่ไหมแกพูดมากเกินไป มันจบแล้วฉันปิดทางไปแล้ว อะไรนะ นี่มันถิ่นของฉันและแกไม่สามารถออกไปได้
Shit.
เฮีย
Damn freak!
ไอ้บ้าเอ้ย ไอ้โจรโง่เง่าสกปรก ฉันจะไม่ปล่อยให้แกได้มันไปหรอก ถึงแม้ว่าแกจะขอร้องฉันก็เถอะเอา เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไป ไปแล้วเว้ยโอเคผมว่า speedrun เลยดีกว่า speed เลย speed เลย โอเค มันเสกขี้มูกนะเหมือนจะเป็น ไอเป็นสายพารามิเซียนะ
How do I get out of here?
เอ้ยฉันจะออกจากที่นี่ยังไงสวย ส่วนปืน Leave the boat key in the shack in the mine. Han is dead. No more fishing for a while. เอ้ยมันเล่นเขียนก้อนแบบนี้ I mean we all know his death was no accident. He was eaten by giant fish boat and all. ฉันวางกุญแจเรือไว้ในกระท่อม ในเมือง ฮานสไตล์แล้วก็คงจะไม่ได้ตกปลากันไปสักพัก ฉันหมายถึง เราทุกคนรู้ว่า เราทุกคนรู้กันว่าการตายของเขาไม่ใช่อุบัติเหตุ เขาถูกปลายักษ์กิน รวมถึงเรือด้วย กินหมดเลย ปลายักษ์นั่นเหรอ โอเค กลับมาดูในเมืองอีกครั้ง ดีกว่า เราพลาดอะไรไปอย่างแน่แน่แน่ เลี้ยวซ้ายมาได้นี่หว่า เอา อ๋อ อยู่ตรงนี้นี่เอง โอ้ ตาบอสเลย นะ
เหี้ยเอ้ย มีสะพานลอยก็ไม่รู้ไอ้สัส
โอเค เฮ้ย เสียงมีนะ ผีผีผี ผีผี โอ้ไลแคนเต็มเลยอันเดียว โอเค ประกอบไปครับ น่าจะพวกกลิ่นสลามอะไรพวกนี้มันเข้าจมูก เฮ้ย มาแล้ว เฮ้ย ไอตัวแบบนี้ละ ใช้เลยแล้วกัน ไม่อยากโดน damage ไม่อยากโดน damage เท่าไหร่ ไม่อยากโดนเท่าไหร่ ขอยิงเลย ไปชักจะเกินไปแล้วนี่ เปลืองกระสุนกับนายนะ เปลืองกระสุนกับนายนะ เปลืองนะ เฮ้ย ไม่ไหวละ โอ้ พลาดอีก โอ้โห เปลืองจัด เปลืองจัดดอกนี้ ขอใส่รัวรัว ใส่นัว ใส่นัว ใส่นม โอเค หัวแตก ไป ไป ตัวละหนึ่งเลย โอ้ย อย่าโยกดิ อย่าโยกดิ อุ๊ย อย่าโยกนะ อย่าโยก อย่าโยกดิ เออ สวย หัวแตกกันหมด เกลี้ยงกริบ หมดเลย หมดเลยลูกซองผม ครับเลยดังนั้น ของไม่พอ โอ้โห เกลี้ยงกริบ ตอนนี้ก็10นัด ตัวธรรมดายิงได้ประมาณ10ตัวถ้าไม่พลาดแล้วนะ โอเค โบทคีย์อยู่ไหน เอานี่ จะลบ เอามาอีกแล้ว มากี่ตัว ขอเช็คก่อนนะ ไม่ได้แอมอ่ะบอกเลยไม่ได้แอมอ่ะ
ฮะไม่ได้แดกผมหรอก
โอ้แล้วผมจะเอามันอย่างไรอ่ะ แล้วผมจะเอามันอย่างไรอ่ะ เฮ้ย ไม่เลย ตังเยอะ
เงินกูได้ทับพ่อมึงตายเลย
โอเคไปเลยแล้วกัน มาอีทัน อย่าบอกนะต้องขับเองอ่ะโอเค ต้องขับเองจริงด้วย โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ชนได้เลยปะไปยังเข้าไปไหมอ๋อไม่ได้ โอเคมันไปดีกว่า <coughs> เออขี้มูก เอ้ย โอ้นี่เหมือนจะเป็นเขื่อนนะครับ โอ้โหนี่ไงครับ ปลายักษ์นะครับ
What was that?
โอ้โหเรือหมุนเลย ไม่ใช่ครับผมกดหมุนเองอะ จอดก่อนได้ปะ แมวอะ หิวของอะหิวของอะข้างหน้าไปได้แน่เลย โอ้โห เขาให้เรือเรามาขนาดนี้แล้ว เอาไปไม่ได้ เอาแบบนี้ก็เรียกว่าเทียบไม่ติดนะครับ โอเค มานี้ก็ได้ ดิฟเรือได้ปะโอเค เทียบอันนี้เทียบติดแล้วนะครับ ขออย่ามี มาได้แต่อย่ามาเยอะ มาเฟียไม่กลัวกลัวมาเยอะ นะครับกระสุนไม่พอ
What the hell?
อะไรวะเนี่ย
Research post or something?
นี่มัน
What the fuck are they doing?
สถานวิจัยหรือว่าอะไรวะเนี่ย พวกมันมาทำบ้าอะไรกันเอ้ยใครวะ เอาเฮ้ย เกียร์เต็มพร้อมเลยออกไปนะ
Stay the fuck down!
อยู่นิ่งๆอีธาน
I gotta say, I'm surprised you made it this far.
ฉันขอบอกเลยว่าฉัน
Be a shame if something happened.
ตกใจนะที่นายมาได้ขนาดนี้
Sure, Chris. Why not?
แน่นอนค ริส
Killed Mia. Now
แกฆ่าเมีย
finish the job.
งั้นปล่อยฉันจะเสร็จภารกิจนี้เถอะ
Hey, Cap, I'm getting some serious motion readings right here.
กัปตัน ครับ
We should move on.
ผม เราควรจะไปต่อ
What kind of readings? What's moving?
Unknown.
เจออะไรแบบ ไหน
My guess is we've been here too long and Miranda knows it.
มิรันดารู้แล้ว
Did you say Miranda?
เฮ้ยหมายถึงมิรันดาพวกแก
Leave it alone.
เกี่ยวข้องกันยังไง
You think you are out of your depth. What about the sample analysis?
ไป
It's definitely related to the mold.
แน่นอนว่ามันมีการเกี่ยวข้องกับเดโม โอ้โหเอ้ยปลา ยักษ์
Stay out of our business, Ethan.
แกออกไป แกอย่ามายุ่งกับพวกเราอีธานเอาถอยไป โอ้โหคริสเรดฟิลด์นะครับเมื่อกี้ โอ้ย โอ้ย จม เอ้ย
Shit!
ตัวอะไรวะเนี่ย
Back!
เอ้ย เชี่ยแล้วถอยไป แค่ ทางออกมันอยู่ใต้น้ำ แกจบแล้วล่ะแกจบเหตุแกจบเหตุ จะไม่มีเวลาสำหรับไอ้เรื่องพวกนี้นะ มันฉายไปแล้ว มิแรนด้ากำลังเตรียมทำพิธีกรรมแล้ว
Miranda sent you to slow me down?
มิรันดาส่งแกมาเพื่อถ่วงเวลาใช่เหรอ โอ้โหน่าสมเพชจะมัด อย่าใจร้ายเลยโอ้โห มันไม่แฟร์เลย ฉันควรที่ได้อยู่กับเธอไม่ใช่แก
What are you talking about?
แกหมายความว่าไงวะ โอ้โห
The fuck is wrong with you?
แบบกูเป็นบ้าเลยวะ โอ้ฉันกั้นมันไว้ไม่ไหวเลย โอ้พระเจ้าโอ้คุณแม่ทำไม ทำไมอ๋อ โอ้ย โอ้อย่าบอกนะว่านั่นคือมันอะ นั่นคือมันใช่ไหม ผมห่วงของนะขอหันหลังดูของก่อน โอเค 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 ลุกลุกอีธานลุกโอเค เอา
What am I supposed to do?
ฉันต้องทำอะไรวะเนี่ย เฮ้ยอะไรเนี่ย
He said the exit's underwater.
มันบอกว่าทางออกอยู่ใต้น้ำ ขยับกังหันลมด้วย แครง โอเคเราต้องปั่นไฟนะครับ เดี๋ยวขอเช็คก่อน อันนี้มีอะไรเดยูโอเค เดยุเพื่อนเก่า
Naturally.
มานี่แล้วสักที สักทีสักทีนะ โอเค ขอเลยขอกระสุนเยอะๆขอกระสุนเยอะๆ ไป 40,000
Now to spend like kings. Ha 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 ha.
จ่ายตังค์อย่างราชาเลยนะอ๋อของยังไม่ restock เลย ของไม่ restock เลย reload speed ไป
This simple modification can be done in just a moment.
กระสุนไป up เลย up เลยไป เฮ้ยเอาอีกเดียวเอาอีก up ตันหมดแล้วเนี่ย
Securing goods is more important than anything. Anything, my friend.
ไปเลย
These hands are more dexterous than one might think.
เฮ้ย ในตันแล้วนะครับ ซื้อกับระเบิดแล้วกันเอาระเบิดด้วยเอา
I'll be slaughtering things in droves. Please come again.
save อีกที <coughs> สับเลยดูดิ
Drain the
แต่ฉันสามารถระบายน้ำออกได้นะ
Shit, there's no power.
โอ้ย ไม่มีไฟ ต้องเปิดต้องเปิดไฟมาที่เกตห้องน้ำเปิดไม่ได้เอาเปิดได้แล้วเชยมีอะไรเอ่ย chem fluid ดีไปเฮ้ยอ๋อนี่ไงมาทางนี้เอง The old crank hole, the old crank is this old crank is old and bust up. You go the only one we have is over at the windmill too. โอเค สวยครับ ขอค่าไก่ก่อนนะ ขออนุญาตนะ KFC KFC โอเคเฮ้ยหีบปาบโอ้ fragment มีเงินอีกแล้วไม่มีของอีกแล้ว นี่แหละเศษเหล็กล้ำค่ามากเป็นยังไงครับ crank crank ภาษาไทยคำว่าเดี๋ยวเอาเป็นว่ามันคือที่หมุนแล้วกัน ไม่แน่ใจว่าภาษาไทยเรียกว่าอะไรนะ crank ไงโอเคเอ้านี่ไงหักเลย
Ugh,
โอ้
seriously?
เอาจริงไหมเนี่ยนี่ถ้าว่ามันเป็นของอ๋อสวยนี่ถ้ามันเป็นถ้าไอ้แคร้งนี่มันต้องเอาจากที่อื่นนี่คือฮาเลยนะต้องย้อนกลับไปไกลเลยนะมีสิทธิ์ว่ะทุกคนอ๋อไม่ใช่เมื่อกี้ในจดหมายมันบอกอยู่นี่ว่าอยู่ที่กังหันลม2และกังหันลม2มันคืออันไหนวะนี่อาจจะ2นะเอ้านี่มันตรงเกตเลยนี่หว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราไปดูก็คือนู่นเลยใช่ไหมเฮ้ยนู่นอันแรกนู่นอันข้างบนนะอันแรกแล้วนั่นก็2โอเค